สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกครับ สำหรับคลิปนี้นำรายชื่อสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตเก้าร้อยห้าสิบสองรายมาให้ดูครับ ที่มีการหักเงิน สมาชิกไปช่วยแล้วหักเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายน สามเก้าศูนย์จุดสามสอง บาทนะครับ เป็นอสมเสียชีวิตห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับ คู่สมรสอสมสามร้อยแปดสิบราย และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ ก็หักเงินช่วยสิบห้ามิถุนายนหกหก สามเก้าศูนย์จุดสามสอง บาทนะครับ กดลิงก์ดูรายชื่อที่คอมเมนต์แรกนะครับเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกหนึ่งลิงก์ลิงก์ที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ลิงก์ที่หนึ่งที่คำอธิบายใต้คลิปท่านถนัดที่ไหนก็กดดูได้ที่นั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งพี่น้องอสม อสสทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบครับสวัสดีครับ